อยครับคูณตกมาอีกสักหน่อยมาสวยได้อีกสองตัว ล่าสุดแกะแกะมาคูณหูยเย็ดเข้เอาดีโอ้โหมาตกมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับมาพันหกคูณสิบไปดีโอ้โห บันเทิงแล้วครับงานนี้โอ้โหบวกมาหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ในอ่าฟาร์มอะไรสักอย่างนะครับ เออ ผู้บุกรุกฟาร์มเนี่ยครับ อยู่ในค่าย พี จี นะครับ ก็หน้าตาก็จะสวยๆหน่อยครับ เออ กับงบ สองพันสามร้อยสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูไดอัพกันหน่อยครับ ก็มี scatter นะครับ มีวายอันนี้น่าจะเป็นวัวนะครับ แกะหรือเปล่าวะ แพะ เออ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวคูณนะครับ ตัวคูณก็สี่อะไรสักอย่างเนี่ยครับ แล้วก็ส่วน scatter ใช้ สาม ตัวนะครับ แล้วก็ ลายเข้าก็ ยี่สิบห้า ลายนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ เนี่ยครับ ยี่สิบห้า ลายนะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า การ bet กันหน่อยนะครับ อุ้ย ขั้นต่ำห้าบาทก็แรงอยู่นะครับ แต่ก็พอไปได้อยู่ครับ สูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่สัก อ่า ยี่สิบห้า บาทแล้วกันนะครับ วันนี้นะ ขอลองก่อนครับ สัก สามสิบ รอบ มาดูกันหน่อยครับวันนี้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาดิ โอ้โห สิบบาท มา ตกมาครับ ตัวหนึ่ง คูณสองแล้ว ตกมา ตกมาหน่อย ตก โอ้โห ยังไม่ตกครับ ยังไม่ตก เนี่ยครับ มาดิ โอ้โห ยังไม่มา ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ เอ้ย เหมือนตัวนี้เท่าที่ผมเห็นไม่ผิด น่าจะเป็นตัวที่แพงสุดนะครับตอนนี้ มาดิ โอ้โห มา scatter สามตัวครับ เออ ได้อยู่นะครับ เกมนี้นะ มาลองดูก่อนครับ มาดิ คูณสี่ครับ สวยๆไป สามร้อยบาทถ้วนครับ มา ฟรีแปดรอบนะครับ เกมนี้นะ นะครับ ก็มาลุ้นตัวคูณกันดีกว่าครับ สวยๆมาลูก โอ้โห คูณห้ามา ผมไม่แน่ใจมันมีคูณถึงเท่าไหร่นะครับ คูณสิบอะไรอย่างนี้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มา ขอต่อ ขอต่อ โอ้โห ว้าวครับ เอาดิ มีอีกป่ะ ได้คูณห้าสองรอบ สามรอบ แต่ไม่ได้ตังค์สักบาทครับตอนนี้ มาดิ ต่อ โอ้โห ยังอีก มาดิครับ กระถาง โอ้โห ผมไม่ได้อะไรเลยอะ free spin ของผมอะ แย่มาก มาดีรอบนี้แหละครับ พาพายุมาสวย ต่อ มาดิครับ รองเท้า รองเท้าหน้าห้องสวยๆ เอาดี เออ ขอจอบมาหน่อย อ่า แจมอยู่ โอ้โห หกสิบบาทคูณห้ามาครับ โอ้โห รับเน้นๆอยู่นะครับ บวกมาสามร้อยบาทครับ แล้วก็หมดพอดีครับ รอบสุดท้ายพอดีครับ มาสามร้อยห้าบาทครับ รวมเงินนะครับ รอบแรกนะ จะขอปรับ bet กันหน่อยนะครับ ห้าสิบบาทมีหรือเปล่า ห้าสิบบาทนะครับ ก็แตกแล้วนะครับ สไตล์ผมก็ปรับขึ้นหนึ่งระดับนะครับ มา เอาเลยครับ ห้าสิบรอบนะ ขอปังๆหน่อย มา คูณสองมาสวย scatter มาลูก โอ้โหมาเฮ้ย นี่เขาเรียกว่าอะไรวะแกะเหรอ มาดีครับเออ มาเลยครับเฮ้ยรอบนี้เหมือนจะได้เยอะ เอาดีเอ้ยข้างล่างทำไมไม่ได้อ่ะข้างล่างไม่ขึ้นเฉยมาดีครับโอ้โหมาบวกมา หนึ่งพันสี่สิบ บาทครับ ได้อยู่ครับ ต่อไปลูก โอ้โห ข้อดีคือมันเวลามันได้ตัวตัวพวกนี้ครับมันจะอยู่ค้างให้เราเฮ้ย scatter มันจะอยู่ค้างให้เราครับถ้ามีคูณตกมาด้วยก็จะดีมากครับโอ้โห scatter ไม่ตกตกมาหน่อยครับ scatter มา scatter เตอร์ โอ้โห scatter ยังไม่ตกพี่น้อง อยากได้แบบเต็มหน้านะผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ยข้างบนได้แน่นี่ไงมาสวย โอ้ scatter ไม่ตกให้ผมตอนเนี้ย มีปะมีปะอุ้ยนี่ไงมาสวยครับมา สองร้อยห้าสิบบาทมา spin อีกแปดรอบแน่นอนครับ มาครับ ตัวคูณจะเพิ่ม ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นโดยประมาณนะที่ผมอ่านอ่านไม่ทันอ่ะแล้วก็คูณห้าอะไรสักอย่าง โอ้โหเนี่ยมันไม่ได้ครับแล้วคูณมันไม่ค้างไงถ้าเราได้พวกนี้นะครับตัวคูณมันจะค้างนะ เออมาสวยถ้าคูณมาเนี่ยครับมันก็จะค้างแล้วนะเนี่ยมาดิ โอ้โหยังได้อยู่ครับ ต่อเนื่องเลยครับต่อเนื่องเลย อ่ะแปดสิบบาทแต่ไม่มีคูณเลยอะประเด็นอะ คูณห้ามาลูก โอ้โห ผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าตัวอื่นซ้อนได้หรือเปล่านะ เฮ้ยมา หมู เฮ้ย scatter สองตัวโอ้โหไม่ได้ มาดิครับคูณห้า มาอย่างนี้คูณสิบสวยตกคูณอีกเฮ้ยคูณสิบห้าเอาดิคูณ โอ้โหไม่ได้สักบาท คูณสิบห้าโอ้โหไม่ได้เลย โอ้โหอะไรเนี่ยไม่ได้สักบาท เสียดายมากครับคูณสิบห้าผม มาดิเออคูณห้ามาอย่างนี้หวานเจี๊ยบครับ มาดิครับโอ้โห ขอคูณคูณโอ้โหมาเอออย่างนี้แหละครับมาพอได้บวกหน่อยห้าร้อยห้าสิบครับเหมือนเดิมครับรอบสุดท้ายแตกแล้วก็หมดพอดีครับ <laughs> โอ้โห ก็ยังพอได้อยู่นะครับบวกมาหกร้อยเก้าสิบบาทครับเดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดอีกสักรอบเฮ้ยแตกเปล่า แตกเปล่ามันชอบซ้อนนะครับตั้งแต่มันอัปเดตมาเนี่ย มันซ้อนดีเหลือเกินผมบอก มา ขออีกหน่อย เอาดิเอาดิโอ้โหมาตกแล้วครับตกแล้วครับ มา ขออีกห้ารอบเอ้ยขออีกแปดรอบ มาขอต่อเนื่องหน่อยครับไม่รู้เป็นยังไงนะ มาสวยๆคูณห้า ไหลไปลูก โอ้โหไหลจริงไหลหายเลยอะ มา โอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เออมาดูกันก่อนเอ้ยคูณห้ามาแล้วคูณห้ามาแล้วขอคูณมาอีกโอ้โหคูณไม่มาได้ร้อยหนึ่งว่ะ เสียดายครับพอคูณมามันตัดของผมไปหมดเลยอ่ะ โอ้โหไหลยาวเลยเพิ่งบวกมาสองร้อยยี่สิบบาทตอนนี้ มาสี่สิบบาทก็เอาครับตอนนี้ มาดิคูณห้าเฮ้ยรอบนี้แหละครับของจริงเต็ม เต็มมาสวยเอาเอาแล้ววะอยากได้เต็มหน้าโอ้โหอยากได้เต็มหน้า เต็มหน้ามาที มาดีครับโอ้โห มาของจริงแล้วแหละรอบนี้โอ้โหมาสองร้อยสิบบาทคูณห้าว่ะ มาครับมาครับสวยๆครับโอ้โหบวกมาหนึ่งพันห้าสิบบาทครับเออก็ยังพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้อยู่ มาดิเฮ้ยได้กระต่ายมาด้วยครับรอบนี้นะ ลืมดูเลยไม่รู้แพงหรือเปล่านะ มาดิโอ้โหหมดครับ เฮ้ยคูณสิบ ต่อคูณสิบห้ารอบนี้ต้องเข้า โอ้โหไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหว่ะหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท จะร้อนแล้วครับตอนนี้ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนะครับตอนนี้นะ วัดดวงไปเลยครับ ปั้ง โอ้โหไหลยาวโอ้โหมา เอาดิคูณสองมาครับโอ้โหได้น้อยเกินเอ้ยยังมียังมียังมีต่อสวย ต่อมาที่ เออมาสวย คูณห้าอยู่ไหนหมดมาขอเต็มหน้าครับไม่รู้มีใครเคยได้หรือเปล่านะมาดีครับอุ้ยไก่ว่ะมีไก่ด้วยว่ะ เอาดีเอ้ยคูณหกเต็มหน้าทีลูกเอ้ย โอ้โหคูณหกครับมาหกร้อยสุดจัดคูณหกมาดีโอ้โหหวานเจี๊ยบครับไม้นี้มาสามพันหกสวยๆไปดีเออ มาที แตกมาทีโอ้โหไม่แตกเฮ้ยคูณมาครับคูณมา ขอต่อเนื่องคูณสี่สวย ออกมาคูณแปดเจ็ดเค มาดีโอ้โหมา scatter สองตัว เอาดิเอาไก่มาครับเอาไก่มาก่อนเอาไก่มาก่อนอย่างแรกอะเออ scatter สามตัวโอ้โหแต่ได้น้อยมาหนึ่งร้อยแปดสิบคูณแปดมาครับบวกมาหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท เอาดิเข้า free spin มาสวยๆหน่อยครับ มาวัดกันหน่อย ขอแปดรอบเท่านั้นแหละครับสวยๆคูณห้าโอ้โหไม่ขึ้นครับ คูณห้ามาหน่อยดิ มันให้ผมคูณสิบห้าสองสามรอบอะแต่ก็ไม่เคยได้เลยนะครับมาดิคูณห้านี่ไง ห้ามาอีก โอ้โห scatter สองตัวมาดิครับเออ นอกเหมือนจะแบบดีอยู่ปะผมว่านะไม่รู้เหมือนกันนะคือแบบความคิดส่วนตัวนะครับเออมาดิ อ่ะต่อเนื่องโอ้โหไม่ต่อได้ร้อยหนึ่งว่ะ สวยเลย โอ้โห ไหลไหลไปอีกมาคูณห้าคูณห้าลงมาลูกคูณห้าสวยมาคูณสิบห้าต้องมา คูณสิบห้าโอ้โหไม่ได้อีกแล้วคูณสิบก็ไม่ได้มาดีกระต่ายน้อย มาสวยร้อยยี่สิบ มาคูณห้ารอบสุดท้ายครับขอบวกหน่อย โอ้โหไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นครับได้หกร้อยหกสิบบาทรอบนี้ได้น้อยจัดเลย เฮ้ยมาดิ มาดิคูณสี่ ต่อโอ้โหไม่ได้ครับขอปรับเบ็ดก่อนนะครับรอบสุดท้ายแล้วครับคือได้ก็ได้นะครับไม่ได้ก็จะจบคลิปเลยนะครับ <laughs> ขอวัดกันก่อนนะ มาดิ โอ้โหไหลยาว ยาวเฉียบเลย มาดิคูณสองต่อคูณมาสวยคูณสองต่อคูณมาอีก มาดิเออคูณอย่างเดียวทั้งหน้าก็ยังดีครับ มาดิแกะแกะหรือแพะอะไรสักอย่าง เอาดิครับมาคูณตกมาอีกสักหน่อยครับคูณตกมาอีกสักหน่อยมาสวยได้อีกสองตัว ล่างสุดแกะแกะ มาคูณหูยเอ็ดเคเอาดีโอ้โหมาตกมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับมาพันหกคูณสิบไปดีโอ้โห บันเทิงแล้วครับงานนี้โอ้โหบวกมาหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ สุดจัดครับโอ้โห มาดิต่อเนื่องมาครับสวยๆตกมาที่ โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ครับก็หมดแล้วนะครับผมก็จะจบเลยนะก็ถือว่าผมกำไรแล้วนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากไว้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ